เมียไม่ให้จะทำยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับก้อยนะคะ ก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะ ว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ เมียไม่ให้จะทำยังไงดีนะคะ มีหนุ่มๆโทรมาสอบถามเยอะเหลือเกินนะคะ ปัญหานี้นะคะจะเกิดกับคู่สามีภรรยานะคะ ที่อยู่กินกันมานานนะคะบางคนอยู่กันสิบปียี่สิบปีสามสิบปีนะคะ ยิ่งอยู่กันนานยิ่งเกิดความเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันนะคะ ยิ่งอยู่กันนานยิ่งไม่มีความเกรงใจให้กันนะคะ สาเหตุที่ผู้หญิงนะคะ ไม่มีอารมณ์ร่วมไม่อยากทำการบ้านกับคุณนะคะ สาเหตุหลักๆนะคะ ข้อหนึ่ง คือเรื่องของความเครียดนะคะ เครียดจากอะไรนะคะ เครียดจากคนในครอบครัวนะคะ เครียดจาก ลูกจากผัวนะคะ ที่ชอบสร้างปัญหาไม่ได้อย่างใจนะคะ ต้องคอยให้บนคอยให้บอกคอยให้ว่านะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ฟังที่ดี ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ถ้าต่อปากต่อคำนะคะ จะทำให้คุณและเธอทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันแล้วเกิดความเครียดไหม เครียดค่ะ เครียดแล้วมันก็จะไม่มีอารมณ์นะคะ เป็นธรรมดาของคนนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะ ถ้าคุณมีความเครียดคุณจะไม่เกิดอารมณ์นะคะ วิธีแก้เรื่องของความเครียดนะคะ เราอยู่กันมานานนะคะ ต่างฝ่ายก็ต่างแก่ถูกไหมคะ จุดอ่อนของคนแก่ก็คือ ชอบฟังเรื่องราวในอดีต ฟังแล้วมันมีความสุขนะคะ ฟังแล้วมันมีความสบายใจนะคะ มันได้ผ่อนคลาย มันได้ปลดล็อกนะคะ คุณเล่าเรื่องราวในอดีตให้เธอฟังนะคะ เธอจะได้ปลดล็อกอารมณ์นะคะ จะได้มีความสบายใจนะ หัวสมองมันจะปลอดโปร่งนะคะ หรือนะคะ ถ้าแฟนของคุณนะคะ ชอบไปทำบุญชอบเข้าวัดนะคะ อย่าไปขัดใจนะคะ อาสาเลยนะ อาสาขับรถให้ อาสาถือของให้ แต่นะคะ มีแต่คุณจะต้องรู้จักยื่นข้อเสนอนะคะ ข้อแลกเปลี่ยนนะคะ ไปกลับมาจะต้องมีรางวัลให้หนึ่งดอกนะคะ ต้องตกลงแบบนี้ก่อนเนาะ นะ รับรองได้นะคะ คุณจะได้รับอมยิ้มกลับมาแน่นอนนะคะ หรือนะคะ สาเหตุที่สองนะคะ มาจากความเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคะ อายุมากขึ้น อายุเพิ่มขึ้นนะคะ ฝ่ายชายก็จะมีปัญหาเรื่องการแข็งตัวค่ะ บางคนแข็งช้านะคะ บางคนแข็งไม่เต็มที่นะคะ บางคนเสร็จเร็วออกเร็วนะคะ หรือบางคนนะแข็งช้าอ่อนเร็ว มาทั้งสองอย่างเลยนะคะ ก็มีตัวช่วยนะคะ เป็นดับเบิลแม็กนะคะ สูตรเข้มข้นตัวนี้สำหรับผู้สูงวัยนะคะ บำรุงร่างกายได้ด้วยค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ จะมีปัญหาเรื่องช่องคลอดแห้งนะคะ เจ็บแสบเวลาโดนสอดใส่นะคะ ก็เลยทำให้ผู้หญิงกลัวนะคะ ทำให้เธอขยาดไม่อยากทำกิจกรรมนะคะ เบื่อหน่ายกิจกรรมนะคะ ไม่อยากให้แฟนยุ่งนะคะ ก็จะมีตัวช่วยอีกเหมือนกันนะคะ แนะนำให้ใช้พวกเจลหล่อลื่นสูตรน้ำนะคะ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ล้างออกง่ายด้วยนะคะ ที่ถือมาเนี่ยนะคะมีขายทุกตัวนะคะ พูดไปพูดมาก็ขายของเนาะ สนใจนะวิธีการใช้นะโทรสอบถามก้อยได้ทักก้อยได้นะคะเดี๋ยวก้อยจะแนะนำให้ค่ะ เดี๋ยวก้อยทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะจิ้มลิงก์ปุ๊บนะคะไปเป็นเพื่อนในไลน์เลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ